ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท บรมนาถราชจักรีวงศ์พงไพศาล ปวงข้าเจ้าเหล่าราชนาฏการ น้อมดวงมารจงรักมั่นภักดี จุ่งเกษมเปรมสรานสารติสุข ปราดภัยไร้ทุกข์ทุกถิ่นที่ อรินร้ายกลายกลับรับไมตรี โรคาพยาธีนิราชรา ชนมายุลุยงทำรงยิ่ง เป็นขวัญมิ่งทุกเชื้อชาติศาสนา มเหสีพระโอรสพระธิดา พระวงศาจักรีล้ำเลิศลำยอง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายบารมีรุจิพัฒนพงศ์ตัวแทนนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองพร้อมด้วยคณะครูอาจารย์นักเรียนและนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองอำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทอง
ภูมิพลขอพระองค์ทรงพระเจริญ